นิทานเรื่องเวตาลปัญจวิงศติ นิทานเวตาล ยี่สิบห้า เรื่อง คำนำสำนักพิมพ์ แม้จะมีการเล่านิทานเวตาลสู่กันมาไม่ต่ำกว่าพันปี ทั้งโดยปากต่อปากและลายลักษณ์อักษร แต่มันกลับมีชีวิตชีวาอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของผู้คนอยู่เสมอ โดยเฉพาะตัวเวตาลผู้มีบุคลิกโดดเด่นด้านความเจ้าเล่ห์ และช่างพูดช่างเจรจา เวตาลน่าจะเป็นปีศาจจำนวนไม่กี่ตนในโลกที่มีผู้คนเกลียดและกลัวไม่ลง ในแวดวงวรรณกรรมเรื่องปรัมปราเรื่องนี้ กลายเป็นตัวอย่างอ้างอิงของวิชากรรมวรรณกรรมสมัยใหม่แทบทุกครั้ง ที่มีการกล่าวถึงงานเขียนแบบเรื่องซ้อนเรื่อง หรือเมตาฟิกชัน งานเขียนแบบเมตาฟิกชันตลอดจนทฤษฎีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นผลจากการที่นักวรรณกรรมตะวันตกเบื่อหน่ายกับวรรณกรรมสัจจนิยมเหมือนจริง ที่ครอบงำวัฒนวรรณกรรมตะวันตกมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบแปด การค้นพบทฤษฎีเรื่องซ้อนเรื่องเมื่อช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ จึงเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักเขียนสมัยใหม่ สำหรับโลกตะวันออก รูปแบบเรื่องซ้อนเรื่องมีมาตั้งนาน ตั้งแต่ผู้คนเริ่มรู้จักการสื่อสารด้วยการเล่าเรื่อง ก็ว่าได้ เรื่องรูปแบบนี้เป็นผลผลิตของการสื่อสารแบบมุขปาฐะ จากนิยาย นิทานเรื่องเดี่ยว แก่นเดียว ก็แตกแยกย่อยออกไปเป็นหลายๆเรื่อง แล้วแต่จะแพร่กระจายออกไปกว้างขวางเพียงไหน โดยที่แก่นเรื่องจะคนเดิม เปลี่ยนไปก็แต่องค์ประกอบแวดล้อมเช่น ชื่อตัวละคร ฉาก เหตุการณ์ สัญลักษณ์เท่านั้น ในเชิงวิชาการ เรื่องซ้อนเรื่องจึงถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงที่สุดของนิทานชาวบ้าน วรรณคดีอินเดียโบราณ ทั้งที่เขียนโดยภาษาบาลีและสันสกฤต ปรากฏรูปแบบการเขียนชนิดเรื่องซ้อนเรื่องอยู่จำนวนมาก เรื่องเอกส่วนใหญ่คือคัมภีร์ศาสนา หรืออรรถกถาธรรม อันมีแก่นแกนว่าด้วยความดี ความเจริญ ความจริง การหลุดพ้นถึงขั้นสัจจะ ที่ไม่อาจมีอะไรมาสั่นคลอนได้ นิทานย่อยๆจำนวนมากที่เกิดขึ้นภายใต้เรื่องนี้ จึงมีส่วนเสริมให้แก่นของเรื่องเอกคมชัด กราววาวและหนักแน่นน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ในระดับของการเล่าเรื่อง นิทานที่ซ้อนเข้าไปในโครงเรื่องใหญ่ จะทำให้เรื่องในโครงเรื่องใหญ่เข้าใจง่ายขึ้น ผู้แต่งจะใช้กลวิธีให้ตัวละครในเรื่องใหญ่เป็นผู้เล่าเรื่อง มีการผูกปมปริศนา ตั้งปัญหา สุดท้ายจะเฉลยปัญหา และชี้ทางเลือก น่าอัศจรรย์ที่นิทานเวตาลเป็นรากเหง้าและวัฒนธรรมขั้นสูงของการเล่าเรื่องแนวนี้ นักอ่านชาวไทยคุ้นเคยกับนิทานเวตาลของนมส.เป็นอย่างดี แม้ว่าจะทรงแปลไว้เพียงสิบเรื่อง จากต้นฉบับ ยี่สิบห้า เรื่อง สาระบันเทิงจากนิทานเวตาลฉบับนี้ อาจเห็นได้จากการที่มีผู้จัดรายการโทรทัศน์นำไปสร้างเป็นละคร จนได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเมื่อหลายปีก่อน เวตาลปัญจวิงศติ โดยอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดาเล่มนี้ กล่าวได้ว่าเป็นนิทานเวตาลฉบับสมบูรณ์ของบรรณพิภพไทย เพราะท่านแปลจากต้นฉบับดั้งเดิมที่พิมพ์ด้วยอักษรเทวนาคีครบทั้ง ยี่สิบห้า เรื่อง ด้วยเหตุนี้นอกจากความบันเทิงแล้ว สิ่งที่นิทานเวตาลฉบับสมบูรณ์จะทำให้แก่ผู้อ่าน จึงลึกไปถึงโลกทัศน์และชีวทัศน์อินเดียดั้งเดิม นับเป็นหนทางย้อนกลับไปสู่การศึกษา รากเหง้าแห่งวิถีตะวันออกได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณพระอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดา ที่ให้สำนักพิมพ์แม่คำพางได้ร่วมสร้างวิวัฒนกรรมไทยอีกหน้าหนึ่ง และขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่โอบอุ้มให้องค์กรสื่อสารสิ่งพิมพ์ที่ดีงาม ในเครือบริษัทชนนิยมจำกัด ให้สามารถทรงตัวอยู่ได้ ด้วยความเคารพ สำนักพิมพ์แม่คำผาง คำนำผู้เขียน หนังสือเรื่องนิทานเวตาล ที่ข้าพเจ้านำเสนอต่อท่านผู้อ่านนี้ เป็นนิทานเวตาลฉบับสมบูรณ์ครบทั้ง ยี่สิบห้า เรื่อง ซึ่งมีชื่อในภาษาสันสกฤตว่า เวตาลปัญจวิงศติ ยังไม่เคยมีใครแปลมาก่อน เท่าที่พบก็จะมีแต่ต้นฉบับแปลของ นมส ซึ่งทรงแปลไว้เพียง สิบ เรื่อง ส่วนฉบับภาษาอังกฤษที่ริชาร์ดเบอร์ตันแปลนั้น สำนักพิมพ์ดอฟเฟอร์ พิมพ์จำหน่ายก็มีเพียง สิบเอ็ด เรื่อง ซึ่งยังไม่ครบสมบูรณ์ และยังขาดอีก สิบสี่ เรื่อง ข้าพเจ้าจึงตั้งใจจะแปลให้ครบทั้ง ยี่สิบห้า เรื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในกถาสริสาครของโสมเทวะทั้งชุด การแปลครั้งนี้ได้สอบถามกับต้นฉบับเดิม ซึ่งพิมพ์ด้วยอักษรเทวนาคีโดยเรียบร้อย ข้าพเจ้าแปลเวตาลปัญจวิงศติ โดยเริ่มจากเรื่องที่หนึ่งไปจนถึงเรื่องที่ ยี่สิบห้า ฉะนั้นจึงนับว่าเป็นงานชิ้นใหม่ของข้าพเจ้าโดยเฉพาะ เดิมข้าพเจ้าตั้งใจจะส่งไปลงสตรีสาร เช่นเดียวกับภารตนิยายร้อยเรื่อง และวิกรมจริตหรือสิงหาสนทวาตริงสติกา ซึ่งประกอบด้วยนิทาน สามสิบสอง เรื่อง แต่เมื่อแปลนิทานเวตาลจบไป สิบห้า เรื่อง ยังไม่ทันได้ตีพิมพ์ในสตรีสาร ก็พอดีวารสารนั้นเลิกกิจการไป ข้าพเจ้าเองก็หมดกำลังใจ ต้องทิ้งนิทานเวตาลให้ค้างอยู่เพียงนั้น และหันไปผลิตตำราเรียนสองเล่มสำหรับการใช้สอนในวิชาแผนกปริญญาโท ภาควิชาภาษาไทยคือ สำนวนไทยที่มาจากวรรณคดี และวรรณคดีพุทธศาสนาภาคไทย ซึ่งหนังสือทั้งสองเล่มนี้ โครงการตำราคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้จัดพิมพ์ และข้าพเจ้าได้ถวายลิขสิทธิ์ทั้งหมดแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีไปแล้ว เมื่อเสร็จจากการทำตำราทั้งสองเล่มแล้ว ข้าพเจ้าพอมีเวลาว่างอยู่บ้าง จึงหยิบนิทานเวตาลที่ยังค้างอีกสิบเรื่องนั้น ขึ้นมาแปลต่อจนครบ ยี่สิบห้า เรื่อง สำนักพิมพ์แม่คำผาง หรือบริษัทชนนิยมจำกัด ได้มาติดต่อขอเป็นผู้จัดพิมพ์ ข้าพเจ้าก็อนุญาตให้พิมพ์เป็นครั้งแรก เพราะสำนักพิมพ์นี้เป็นผู้จัดพิมพ์งานของข้าพเจ้ามาตั้งแต่ต้นคือ ภารตนิยายร้อยเรื่อง วิกรมจริต สามสิบสอง เรื่อง มาจนถึงนิทานเวตาล ยี่สิบห้า เรื่อง ซึ่งเมื่อพิมพ์แล้วจะรวมเป็นวรรณกรรมสันสกฤตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง นอกจากสำนักพิมพ์แม่คำผาง หรือบริษัทชนนิยมจำกัด ซึ่งข้าพเจ้าขอขอบคุณไว้เบื้องต้นแล้ว ข้าพเจ้ายังต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนบางท่าน ที่เมตตาให้คำวิจารณ์งานของข้าพเจ้าเรื่อยมา ด้วยความเป็นมิตรไมตรีที่ข้าพเจ้าจะต้องจดจำ เพราะคำวิจารณ์ของท่านทำให้เกิดกำลังใจแก่ข้าพเจ้ามากมาย และแรงสนับสนุนให้ข้าพเจ้าได้เขียนวรรณคดีสันสกฤตในภาคไทยออกมาอีก ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจอยู่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดา อาสมสรัญญา ประวัติผู้แปลและเรียบเรียง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดา เป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิด เกิดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เรียนจบชั้น ม แปด ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย แล้วเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนและเล่นอยู่ สี่ ปี ได้ปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต ออกไปทำมาหากินเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเดิมหลายปี จึงได้กลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาสอนภาษาไทย ทั้งภาษาไทยและวรรณคดีถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สอบชิงทุนกพไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา จบปริญญาโทและปริญญาเอกทางบูรพคดีศึกษา วิชาเอกภาษาสันสกฤต กลับมาแล้วเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาไทยชั้นปริญญาตรี โท และเอก และสอนภาษาบาลีสันสกฤตระดับปริญญาโท เรื่อยมาจนเกษียณอายุราชการ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ผู้ชำนาญการและอาจารย์พิเศษของคณะอักษรจุฬา บำเหน็จแห่งความเหนื่อยยากในการเป็นครูมาถึง สี่สิบ ปี ทำให้ได้รับการยกย่องให้เป็นครูภาษาไทยดีเด่น ระดับอุดมศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และผลงานการประพันธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองที่ปรากฏตลอดมา ทำให้ได้รับพระราชทานพระเกี้ยวทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเกียรตินิยม ได้รับเกียรติคุณให้เป็นบุคคลดีเด่นในการอนุรักษ์ภาษาและวรรณกรรมไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า แต่งตั้งให้เป็นราชบัณฑิต ในสาขาวิชาวรรณกรรมร้อยกรอง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า และต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับปริญญาอักษรศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีผลงานการประพันธ์ที่ตีพิมพ์แล้วมาหลายเล่ม รวมทั้งศักดิ์ศรีนิพนธ์ ศักดิ์ศรีวรรณกรรม และวรรณวิทยา ส่วนงานประพันธ์ทางการแปลและเรียบเรียงคือ ภารตนิยาย อันเป็นนิยายโรแมนติกจากวรรณคดีสันสกฤต รวม หนึ่งร้อย เรื่อง และวิกรมจริต หรือสิงหาสนทวาตริงสติกา ทั้งสองเรื่องนี้ได้ตีพิมพ์เป็นตอนๆในหนังสือสตรีสาร และจัดพิมพ์เป็นเล่มโดยสำนักพิมพ์แม่คำผาง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ศรี แย้มนัดดา ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคภาวะเลือดออกหลังผ่าตัด เนื่องจากเส้นเลือดในหัวใจตีบตัน เมื่อวันที่ สาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวตาล คำอธิบายในสารานุกรมราชบัณฑิตยสถาน เป็นปีศาจที่ชั่วร้ายพวกหนึ่ง ซึ่งหากินอยู่ในสุสาน และสิงสู่อยู่ในศพโดยทั่วไป เวตาลเป็นภูตผีซึ่งกล่าวถึงเป็นอันดับสุดท้ายในนิยายสันสกฤต มีเรื่องเล่าอยู่ในหนังสือชื่อ พฤหัสกถาของคุณาไตย กวีโบราณผู้มีชีวิตอยู่ก่อนคริสตศตวรรษที่สิบ และจากพฤหัสกถานี้เอง ต่อมาภายหลังมีกวีชาวแคว้นกัสมีระ ชื่อโสมเทวะ ได้นำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ และขยายความเพิ่มขึ้นมาอีกมาก สำเร็จพิบูลเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบ มีความยาวทั้งสิ้น สองหมื่นสองพัน โศลก ให้ชื่อว่ากถาสริตสาคร ในคัมภีร์มหานิทานอันเป็นที่รวมของนิทานโบราณราวสามร้อยเรื่องนี้ มีเรื่องราวของเวตาลรวมอยู่เป็นชุดรวม ยี่สิบห้า เรื่อง เรียกว่าเวตาลปัญจวิงศติ นิทาน ยี่สิบห้า เรื่องของเวตาล ซึ่งกล่าวถึงการที่เวตาลเล่าเรื่องหลอกล่อพระเจ้าวิกรมาดิตแห่งกรุงอุชยินี ตลอดเวลาหัวค่ำจนถึงเวลาใกล้สว่าง นอกจากมีเรื่องราวรวมเป็นชุดแทรกอยู่ในกถาสริตสาครแล้ว ยังมีเรื่องเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับเวตาลที่เล่าไว้ในหนังสือเรื่องวิกรมจริต หรือสิงหสนทวาตริงสติกา และในคัมภีร์ปุราณะบางเล่มก็มีการอ้างถึงเหมือนกัน ว่ากันถึงรูปร่างหน้าตาของเวตาล วรรณกรรมสันสกฤตที่แต่งในอินเดียภาคเหนือ แทบจะไม่ได้อธิบายอะไรเลย แต่ในวรรณคดีของอินเดียภาคใต้ ทั้งภาษาสันสกฤต